กอยใจสวัสดีค่ะ วันนี้ปวดหัวไมเกรนนะ ไม่ได้ถ่ายหน้านะทุกคนเอื่อมมาก แต่เดี๋ยววันนี้พาไปกินข้าวนะคะ ร้านเพื่อนสาวนะ ขึ้นชื่อเรื่องยำปลาดุกฟูนะ แล้วก็กะเพราปลาดุกฟู เดี๋ยวพาไปดูกันเลยจ้า
รู้สึกมา กูเห็นอีกัสมันสั่งมันทำแล้วนั่งกินอยู่ร้านนั้นเลยกูเลยอยากกินกับมัน
อีกาชอบมีอะไรเลิศๆ
ตอนที่อยู่ตรงนั้น
มือยำดุกฟูคือเยี่ยมาก
เราใส่อีกัสใส่ถ้วยอ่ะเราทำอันนี้เยอะ อืม อืมไข่ดาวไม่สุก
ต้องขอบคุณน้ำต้มนะคะ จากคุณแม่อ่านด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ให้นางงามนะคะตาเองนางงามเอาไปแค่ เอาไปได้13 ไม่ใช่ 60 ลบ 11เหลือ 60 ลบ 11ก็เหลือ40 49นางงาม39
ขวัญใจประชาชนเนี่ยยังมีอีกในรอบหน้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เตรียมดอกไม้ไว้ดีๆเลยเดี๋ยวเชิญคุณเปรมกลางเวทีเลยนะครับ
ได้เลยค่ะดิฉันนะคะเดินหาแสงสว่างให้ตัวเองอีกแล้วนะคะเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับใบหน้าของดิฉันค่ะพี่นาราค่ะนะคะ
เรียกได้ว่านะครับผมว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกาศผล 15 คนสุดท้ายครับ เราจะเข้าสู่การประกวด รางวัลนะครับ เป็นการประกวดหลานสาวท้าวพีรุณแทนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้แจ้งทุกท่านได้ทราบว่ามีหมายเลขใดบ้างที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะได้นะครับผมชิงตำแหน่งนะครับหลานสาวท้าวพีรุณแทนในปีนี้ครับ
ซึ่งนะคะมาจากนะคะเป็นคนขอนแก่นนะคะตรวจจากสูติบัตรหลวง
ต้องเป็น เรียกว่าลูกหลานจังหวัดขอนแก่นโดยกำเนิดครับ
เพราะว่าเขาเพียรแทนนะคะเป็นเจ้าเมืองคนแรก
ไปนู่นนู่นนู่น ไปนู่น
ของขอนแก่นเลยทีเดียวนะครับผม
ก็เลยจะต้องดูเรื่องของใบเกิดนิดหนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว เป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลพิเศษที่มอบให้กับลูกหลานชาวจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ว่าจะจังหวัดไหนๆก็มีคนที่สวยแล้วก็เพียบพร้อมเราเปิดนะครับผมโอเพ่นให้กับทุกจังหวัดได้มาชิงตำแหน่งธิดาดอกคูณเสียงแคนในปีนี้นะครับผม
ใช่แล้ว
มาเลยครับมาเลยมาเลย มีมาครับมีมา
ตอนนี้มาแล้วนะคะเริ่มมาแล้วนะคะ
5 นาทีสุดท้ายเริ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
ใช่แล้ว
ผลน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะผลเริ่มปรับนะคะ
ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นแค่ดอกกุหลาบดอกเดียวหรือแค่20 บาทนะครับ
ใช่นะคะ
สามารถเปลี่ยนผลได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจครับมาขอบคุณกลอยใจสตูดิโอครับ
หนึ่งคะแนน ขอบคุณค่ะศูนย์
ที่เรียกได้ว่า ทรงคุณค่าและทรงคุณวุฒิที่สุดแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะอาจจะครองสองมงก็ได้นะคะครองหลายตำแหน่งด้วยก็ได้นะทั้งรางวัลขวัญใจต่างๆมากมายค่ะพี่นราค่ะโอ้โห
ครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับการประกวดธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี
นะคะ
2566 ครับ
โอ้โหนะคะ
สำหรับช่วงของเทศกาลสงกรานต์ขอนแก่นตอนนี้เริ่มแล้วนะ
น่ารักของเราวันนี้นะคะ
เริ่มมีแบบโอ้โหสาดน้ำกันแล้ว
เด็กๆเริ่มสาดน้ำกันหน้าบ้านกันแล้วนะคะ
ไม่แค่เด็กๆแล้วผู้ใหญ่เยอะเลยครับใช่ที่ขับรถมาคือตลอดเส้นทางนี้มีการเล่นแบบสนุกสนานมากเลย
รอคะพี่นาค่ะ โอ้โห
คืออยากจะกระโดดลงไปเล่นด้วยเลยเพราะร้อนจริงๆ
ใช่แล้วพูดจริงๆก็เหมือนแบบคนห่างหายไปนานเนาะกลับมาอีกที
ใช่แล้ว เจ็ดท่านนะครับขยับได้นะครับขยับเดินกลับหลังหันยังไงก็ได้นะครับต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าเวลาสาวงามยืนนานๆเนี่ยจะปวดเมื่อยเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตให้
ร้อนมากแล้วนางงามจะร้อนขนาดไหนคะ นางงามใส่แขนกระบอกนะคะ
เดิน
ก็นะคะ
ร้อนมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ผู้แทนจากจุฬาสตูดิโอด้วยนะครับขอบคุณท่านมากครับ
รางวัลขวัญใจกลอยใจสตูดิโอนะคะเรียนเชิญคุณ อัญชวิกานามนตรีนะคะหรือพี่อันของเรานะคะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะเป็นผู้มอบรางวัลอยู่ก่อนนะคะสำหรับรางวัลขวัญใจกลอยใจสตูดิโอได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเล
หมายเลข
ข 34 ค่ะ
34ครับ ยินดีด้วยครับ สาวงามขยับได้นะครับขยับได้นะ อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมฮะ มาเลยครับ อ๋อ
ซึ่งน้องได้รางวัล
ได้รางวัลแล้วหลานสาวเท้า
นะคะหลานสาวเท้าพิมพ์แคนไปด้วยนะคะโอ้โห
สุดยอดมากครับใส่มงกุฎลงมารับรางวัลพิเศษไปเลย
ใช่แล้วนะคะ
จอยๆนะฮะ
อุ้ยฉันสะอ่อนมาก
สะออนอีกแล้วกลับมาแล้วครับว่าสะออน
สะอ่อนมาก ดิฉันไม่กล้าพูดคำอื่นเดี๋ยวฉันตกพงนะคะ
ต่อไปขวัญใจคุณตาลศัลยกรรมน่าจะเป็นผู้แทนท่านเดิมใช่ไหมครับ โอเคท่านยืนอยู่ยาวๆนะครับจริงๆเป็นคุณแบงค์แต่คุณแบงค์ติดภารกิจอยู่นะครับ รางวัลต่อไปครับรางวัลแต่งกายงามสนับสนุนโดยโรงน้ำแข็งกิจวารีท่าพระครับ โดยขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์นรากรวรรณพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับเป็นผู้มอบรางวัลครับเชิญครับ
รางวัลนี้นะคะดูในเรื่องของเครื่องแต่งกายผู้เข้าประกวดนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดนะคะรวมถึงเครื่องประดับนะคะที่ส่งเสริมบุคลิกภาพของผู้เข้าประกวดนะคะทำให้ผู้ประกวดเนี่ยออกมานะคะมีความสง่างามนะคะชุดมีความสวยงามนะคะนอกจากจะสวยงามบนตัวชุดเองแล้วสุปัญญาค่ะ
และหมายเลข8ครับในรอบนี้น้องกีกี้ ยานิสาวิลลีครับ
โอ้โหนะคะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด3เซตด้วยกันนะคะพี่นราค่ะเซตละ5ท่านและเซตสุดท้าย6ท่านนะคะตามจำนวนผู้เข้ารอบของเรา
การประกวดมากว่า 20 ปีนะครับธิดาดอกคูณเสียงแคนขอบคุณผู้ใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นครับรวมไปถึง ทาง
ลา ยืนพึ่งพาเบิดแหงลาลอยมีไม่จอยผสมรอของทา คำสัญญา
จุลายสตูดิโอขอบคุณกลอยใจสตูดิโอครับ
ศูนย์การเรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์
ดอกคูณสิงแคนประจำปี 2566 ได้แก่หมายเลข
หมายเลขไหนคะ หมายเลข 13ค่ะน้องมดรัชนีกรค่ะ เป็นผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะคะ
หมายเลข1และหมายเลข6สองท่านนี้จะมีผู้ที่ได้ครองตำแหน่งธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี 2566 ครับผมขออนุญาตประกาศ ตำแหน่งธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี 2566 ครับนั่นหมายความว่าผู้ที่ผมไม่ได้ประกาศชื่อ คือรองอันดับที่1ครับและ ธิดา ดอกคูณเสียงแคนประจำปี 2566 ได้แก่หมายเลข
หมายเลขไหนคะพี่นราคะตื่นเต้นมาก
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข6ครับซาร่าสุภัสราสุปัญญา นั่นหมายความว่าน้องใบมิ้นครับหมายเลข1พรณภาเกยนอกครับเป็นรองชนะเลิศอันดับที่1ครับแต่จะขออนุญาตมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ก่อนครับ
ซึ่งรางวัล
มาร่วมในขบวนของมหาสงกรานต์จังหวัดขอนแก่นในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากรับรางวัลแล้วทีมงานจะนัดหมายอีกครั้งหนึ่งครับผม
ใช่ ใช่ค่ะพี่นราค่ะโอ้โหนะคะถือว่าเป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้ของจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้
ใช่แล้วครับ
สำหรับหมายเลข6ของเราสวยงามจริงๆค่ะโอ้โหนะคะ นางสงกรานต์นางประจำปีและนางเชิญเสียงนะคะ ตำนานของนางสงกรานต์ประเพณีไทยนะคะ
ซึ่งรองอันดับที่ 2 จะเป็นนางเชิญเสียงนะครับรองอันดับที่
ใช่ค่ะ
1 จะเป็นนางประจำปีและชนะเลิศจะเป็นนางสงกรานต์ในขบวน
ใช่ เรียกง่ายๆก็คือเป็นแบบว่าลูกสาวของท้าวกบิลพรหมเลยก็ว่าได้นะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าทั้ง 7 ท่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะโอ้โหสวยงาม
หลังจากมอบแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่านดร.ออนอนงแสวงการนะครับ รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้เป็นผู้สวมมงกุฎให้กับผู้ประจำปี 2566 ถูกสวมให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือน้องซาร่าสุภัสราสุปัญญาธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี 2566 เสียงปรบมือให้กับเธอด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะสังเกตมงกุฎนะคะมองไกลๆเป็นรูปแคนด้วยใช่ดิฉันมองเห็นค่ะพี่ราค่ะเป็นรูปแคนด้วยนะคะ
สวยมาก เป็นลูกแค น โอ้โหและหลังจากนั้นนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญสาวงามนะครับทั้ง
สมชื่อ
3 ท่านรวมไปถึงนางฟ้าทั้ง 4 ท่านร่วมบันทึกภาพกับท่านรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นปี 2566 ครับผม
นางสงกรานต์ขอนแก่นของเราค่ะน้องซาร่าค่ะ
ซาร่าสุภัสราสุปัญญา
โอ้โหนะคะ สมมงมากสวยงามจริงๆนะคะ
แล้วให้น้องซาร่าเดินขึ้นไปบนเวทีร่วมบันทึกภาพกับท่านรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นครับ
ค่ะ
สวยงามมากครับ หันหลังยังสวยถูกต้องไหม
ใช่ มองข้างหลังยังสวยเลย
ดอกคูณเสียงแคนรองทั้งสองและนางฟ้าทั้งสี่ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการครับผมบนเวทีครับเชิญทั้งสามท่านเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ และเดี๋ยว